ไม่ให้มันไปตั้งมั่นอยู่ในอย่างอื่น โดยทำความเชื่อมั่นในใจว่า บุญกุศลที่เราทำนี่แหละคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่แหละเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา ที่พึ่งอื่นอย่างนี้ไม่มี ที่จะประเสริฐเท่านี้ไม่มีเลย เราก็ทำความ รู้ กับตัวเองอย่างนี้ตัวเองทำความรู้กับตัวเองอย่างนี้หมายความว่างั้น เมื่อตนเองรับรู้อย่างนี้แล้ว มันก็มั่นใจเลยแบบนี้นะ มันก็อิ่มใจมานี่ใจมันก็ไม่วอกแวกไปทางอื่นเพราะว่ามันมันอิ่มอยู่ด้วยบุญด้วยคุณ อันดีอันงามอยู่แล้ว อ่ามันจึงไม่พุ่งไปทางอื่น ถ้าภายในจิตใจคนเรานี่ ไม่มีบุญมีคุณเป็นที่พึ่งอยู่แล้วนี่ มันใจเหี่ยวอืม คล้ายๆกับว่าคนไม่มีอาหารอยู่ในท้อง หิวโหยแล้วก็คิดถึงแต่อาหารแล้วแบบนี้นะอ่ามันเป็นอย่างนั้น อันนี้ชั้นใดคนไม่มีบุญเป็นที่พึ่งอยู่ในใจ เพราะว่าบุญนั้นเป็นชื่อแห่งความสุข ดังนั้นเมื่อไม่มีบุญเป็นที่พึ่งอยู่ในใจก็ไม่มีความสุขอยู่ในใจ ใจก็หิวความสุขแบบนี้นะ ก็จึงได้คิด เล่ร่อนพเนจรแสวงหาความสุข ไป แสวงเท่าไรยิ่งเป็นทุกข์เพราะว่าแสวงหาความสุขผิดทาง เหตุดังนั้นนะมนุษย์เราจึงได้ อ้อนวอนบวงสรวงเทวดาอินทร์พรหม ขอให้มาช่วยตนให้มีความสุขความเจริญ นั่นแสดงว่ามันส่งจิตออกไปนอกนู่น มันสำคัญว่าเทวดาอินทร์พรหมนั้นจะ ช่วยตนให้ มีความสุขความเจริญได้ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ชาวพุทธเรานะไม่ควรจะเข้าใจอย่างนั้น ควรจะเข้าใจว่า เมื่อตนช่วยตนมาได้แล้ว สิ่งอื่นจะจะมาช่วยตนก็ไม่ได้ ไม่มีทางนะ ถ้าตนช่วยตนได้ ตนสั่งสมบุญกุศลไว้ ในจิตใจให้มากแล้ว เช่นนี้ เมื่อตนมีอุปสรรคขัดข้องอะไรขึ้นมาตนนึกถึงบุญ กุศลนึกถึงคุณพระรัตนตรัย ที่ตนเคารพบูชาเนี่ย ว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ แล้วก็อธิษฐานด้วยอำนาจบุญคุณนี้ขอให้อุปสรรคความขัดข้องที่เกิดขึ้น แก่ข้าพเจ้านี่จงบรรเทาเบาบาง ระงับดับไปอย่างนี้นะ ทีนี้ ถ้าบุญเรามันแรง จริง บุญอันนี้แหละก็จะไปดลจิตดลใจของเทวดาอินพรหมส่วนมากท่านกล่าวไว้ในตำราก็ว่าพญาอินทร์แหละ เป็นผู้ช่วย มนุษย์โลกของเรานี่ แต่พระอินทร์ช่วยคนมีบุญ คนไม่มีบุญ บุญไม่ได้กระตุ้นใจของพญาอินทร์ให้ร่วงรู้ พญาอินทร์ก็ไม่รู้ แล้วก็เพราะพระอินทร์ก็ ช่วยไม่ได้เพราะไม่รู้นี่ ไม่ใช่ว่า เทวดาอินทร์พรหมนะจะรู้ จากมนุษย์ทั้งทั่วโลกนี้ไปหมดเลยไม่ใช่ มันรู้ได้ตั้งแต่คนมีบุญ แล้วเพื่ออธิษฐานถึงบุญกุศลดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ บุญนั้นจึงไปเตือน ใจของพญาอินทร์ ในตำรากล่าวว่า พญาอินทร์นั้นมีแท่นบรรดุกำพลศิลาอาสน์ อยู่ใต้ต้นไม้ปริกชาติ นั้น บัดนี้ถ้ามี เหตุอันใดที่จะให้พระอินทร์พญาอินทร์ช่วย อยู่ในมนุษย์นี้ อาสนะอันนั้นก็จะแข็งกระด้าง เมื่ออาสนะอันแข็งกระด้างพญาอินทร์ก็รู้แล้วว่าต้องมีเหตุ อันหนึ่ง อยู่ในมนุษย์โลก จึงเล็งที่พระเนตรลงมา เล็งที่พระเนตรมาก็เห็นจริง คนผู้มีบุญได้อุปได้เกิดอุปสรรคขัดข้อง อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ในขณะนี้จำเป็นเราต้องลงไปช่วยนี่นะ พญาอินทร์จึงได้ลงไปมาช่วย ผู้นั้น มาช่วยเปื้องอุปสรรคความขัดข้อง ต่างๆนั้นให้ ระงับดับไป เป็นอย่างนั้น ขอให้เข้าใจเรื่องนี้นะ เรื่องเกี่ยวกับเทวดาอินทร์พรหมนี่นะ ไม่ใช่ว่าเรา ไม่มีบุญกุศลอะไร อยู่ในใจแล้วเวลาประสบความทุกข์ ความเดือดร้อนอะไรมาแล้วก่อน สาธุเน้อขอให้เทวดาอินทร์พรหม ผู้มี อภินิหาร จงบันดาลช่วยข้าพเจ้าได้พ้นทุกข์พ้นภัย พ้นเสนียดจันไรต่างๆไป อย่างนี้ ไม่ได้หรอกไม่ได้เทวดาช่วยไม่ได้ อันนี้ขอให้เข้าใจ นี่จะยกเรื่องของพระโพธิสัตว์ มาแสดงให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง ในอดีตกาลนั้นพระพุทธเจ้า เสวยพระชาติ ชาตินั้นไปเกิดในเมืองพาราณสีเป็น ได้ เป็นนักดีดพิณชั้นเยี่ยม พระราชาก็เลยเอาไป ทำราชการอยู่ในสำนักพระราชวัง ให้ดีดพิณให้พระราชาฟัง แล้วก็แต่งตั้งให้เป็นปุโรหิตาจารย์ เป็นผู้สอนอรรถสอนธรรมให้แก่พระราชา ปุโรหิตาจารย์นั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญในศีลในธรรม ขั้นอยู่ต่อมานี่ก็มีหนุ่มน้อยคนหนึ่ง ไปขอเรียนดีดพิณ กับปุโรหิตาจารย์ปุโรหิตาจารย์มองดูลักษณะท่าทางแล้ว เอ๊ะเจ้านี่จะเป็นคนอกตัญญูนะนี่ เพื่อนปฏิเสธไม่ยอมสอนให้ทีแรก หนุ่มน้อยนั่นก็ไม่ยอมพยายามทำดีกับ อาจารย์ปฏิบัติ อุปถากเกลี้ยกล่อมไปมา อาจารย์ใจอ่อนก็เลยยอมสอนให้ สอนให้จนหมด วิชาความรู้ดีดพิณอันนั้นแหละเมื่อลูกศิษย์ได้ความรู้ในการดีดพิณแล้ววันนี้ ก็เกิดมานะทิฏฐิขึ้นมาแล้ว เอ๊ะเรานี่มันก็นับว่า พอใช้แล้วนะการดีดพิณเนี่ย เอาเราจะต้อง แข่งกับอาจารย์บัดนี้นะ ก็ไปไปพูดกับชาวเมืองประกาศ บอกว่าข้าพเจ้า จะดีดพิณแข่งกับอาจารย์ ในวันนับแต่วันนี้ไปเจ็ดวัน ท่านทั้งหลายจงมาฟังมาชมเหมือนกันนะ เมื่อปุโรหิตอาจารย์นี่รู้เข้าอย่างนี้ ก็วิตกวิจารณ์ เอ้ยเรานี่มันก็แก่แล้ว ดูถ้าจะดีดพิณนี่สู้คนหนุ่มไม่ได้หรอก ถ้าหากว่าเราเกิดไปแพ้ใน เวทีอย่างนั้นเนี่ยเรา จะเอาชื่อเสียงไว้ที่ไหนอะว่างั้น คิดอะไรก็กลุ้มใจอ่ะ บัดนี้อย่างว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวัน นัด แข่งกัน ค่ำคืนวันนี้ ปุโรหิตาจารย์ก็นึกว่าเราไม่เอาละ จะหนีไปตายในป่านู้น ดีกว่าที่จะไปแข่งขันกับ เด็กๆอันนั้นแล้วไปแพ้เขาว่างั้น คิดแล้วก็หนีจากบ้านไป ไปไปพอดีไปถึง ต้นไม้ตะเคียนใหญ่ต้นหนึ่ง ก็เลยไปนั่ง สงบสติอารมณ์อยู่ใต้ต้นไม้ตะเคียนต้นนั้น ก็นึกถึงบุญบารมีที่ตนได้สร้างมาได้ทำมา อธิษฐานว่า ด้วยอำนาจบุญญาบารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างมา หากมีจริงแล้ว ก็ขอให้ช่วยแก้ไขอุปสรรคอันนี้ให้ลุล่วงไป ด้วยดีเถิด งั้นพออธิษฐานอย่างนี้ มันก็ร้อนถึงพญาอินทร์อย่างว่านั่นแหละพญาอินทร์ก็เล็งที่พระเนตร ลงมาก็รู้ได้โอ้อันนี้พอ หน่อโพธิสัตว์นี้ กำลังวิตกทุกข์ร้อนกับการ ดีดพิณแข่งกันกับลูกศิษย์ กลัวละกลัวจะสู้ลูกศิษย์ไม่ได้ ฉะนั้นจำเป็นที่เราจะต้องลงไปช่วยพระยาอินทร์จึงหายจากเทวโลกลงมา แสดงตนให้ปรากฏ ให้ปุโรหิตาจารย์นั้นได้รู้ว่าเป็นพญาอินทร์ ที่มานี่ก็มาเพื่อมาแนะนำ วิธีดีดพิณให้ เพื่อเอาชนะ เด็กหนุ่มคนนั้นว่างั้นแล้วพญาอินทร์ก็แนะนำให้ดีดอย่างนั้นดีดอย่างนั้น ปุโรหิตก็จำเอาไว้ แล้ว ขอให้ดีดอย่างนี้นะเวลาแข่งขันประชันหน้ากันว่างั้น แล้วต้องมีหวังชนะแน่ว่างั้นนะ พอในถึงวันรุ่งขึ้นมาก็ เอ่อตกจัดแจงตกแต่งเรียบร้อยแล้วก็ไปสู่เวทีคนทั้งหลายก็มามุงดูกัน มากมายก่ายกอง มานี่ อาจารย์ทิสาปาโมกนั่นก็ให้อัน เด็กหนุ่มนั่นดีดพิณก่อนมานี่ได้เวลาแล้วเด็กหนุ่มนั้นก็ดีดพิณตามที่อาจารย์สอนนั่น ไปจนหมดวิชาครูแล้ววันนี้ ก็จบลง จบแล้วหรือจบแล้ว ถ้าวันนี้อาจารย์ก็ดีดขึ้นบัดนี้ พอดีดขึ้นไปเสียงพิณมันดังไพเราะเพราะพิง กว่าเสียงพิณธรรมดานี่ เสียงดัง กังวานไปทั่วเมืองพาราณสี เนี่ยตกลงในที่สุด เด็กหนุ่มคนนั้นก็แพ้อาจารย์ ปุโรหิตาจารย์นั้นก็แพ้อย่างนั้นแล้วบาปกรรมที่มัน อกตัญญู จะ แข่งดีกับครู ชาวเมืองเขาก็ไม่เห็นดีเห็นชอบ ไอ้แกนี่มันไม่สมควรจะอยู่ในสังคมเพราะเป็นคนอกตัญญู ไม่รู้จักคุณของคน พอว่าแล้วก็ เจ้าหนุ่มนั่นก็ถูกประชาทัณฑ์ ตายอยู่ในที่นั้นเอง อันนี้ที่ยก เรื่องราวเหล่านี้มาพูดให้ฟัง ก็ขอให้ถือเอาใจความที่ว่า นั่นแหละพระโพธิสัตว์ เมื่อไปนั่งอยู่ในต้นตะเคียนนั่นนะใต้ต้นตะเคียน ได้อธิษฐานถึงบุญบารมีที่ตนได้สร้างมานี่ นั่นแหละถ้าหากว่าเพื่อไม่ได้อธิษฐาน ถึงบุญบารมีอย่างนั้นพระยาอินทร์ก็ไม่รู้เลย ไม่รู้อ่ะ ให้เข้าใจ ถ้าบุญน้อยอธิษฐานอย่างไรมันก็ไม่รู้ พระยาอินทร์ก็รู้ไม่ได้เพราะมีกำลังน้อย ฉะนั้นบุญต้องมีกำลังมากอย่างนี้ อธิษฐานไป บุญนั้นจึงไปกระตุ้นใจของพญาอินทร์หรือเทวดา ตนใดตนหนึ่ง อย่าไปเข้าใจผิดว่า เมื่อแนะนำอย่างนี้แล้วหากเกิดอุปสรรคอะไรขึ้นมา ได้อธิษฐานถึงบุญบารมีที่ตนทำมา แล้วอุปสรรคนั้นก็ไม่ ระงับดับไป ก็จะหาว่า เอ่อที่ท่านแนะนำสั่งสอนนั้น ไม่มีความจริง อย่างนี้ได้ชื่อว่าเข้าใจผิดไป ก็เมื่อบุญบารมีของตนยังน้อยไป เช่นนี้นะอธิษฐานอย่างไรมันก็ไม่สามารถจะไปถึง เทวดาอินทร์พรหมได้ เนี่ยขอให้เข้าใจ ถ้าอธิษฐานแล้วอุปสรรคนั้นยัง ระงับไปไม่ได้ก็ขอให้รู้ว่า นี่บุญบารมีของเราก็ยังไม่มากพอ เอาละอย่างนั้นเราก็จะต้องสร้างบุญบารมีต่อไป ตั้งใจลงไปอย่างนี้ได้ชื่อว่าเห็นถูก อืม เห็นถูกต้องมันเป็นงั้น เพราะฉะ